สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กำลังจะนำรถไปเข้าอู่นอกนะครับไปให้ทางอู่ช่วยดูอาการนะครับตอนนี้เรากำลังผ่านนะครับสำนักงานธนารักษ์พื้นที่นนทบุรีนะครับอยู่นนทบุรีเราจะไปฉลองกรุงนะครับนี่กำลังเดินทางนะครับเช้านี้รถติดมากนะครับ นะฮะอันนี้ให้เพื่อนๆดูตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอาคารนะครับที่กำลังก่อสร้างเป็นอาคารใหม่ของ เขาเรียกว่า กสทช.นะครับเนี่ยฮะของนนทบุรี นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยฮะดูอาคารก่อสร้าง นะครับของกสทช.นะครับ โอ้ยังใหญ่เลยอันนี้อยู่ตรงศูนย์ราชการ นนทบุรีนะครับอันนี้วิ่งมาในช่องทางเขาเรียกช่องทางพิเศษ นะครับช่องทางพิเศษในเช้าๆนะฮะเส้นนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่เรียกว่ารถติดมากนะครับก็ค่อยๆไปกันนะครับเป็นปกติแล้วเดี๋ยวนี้รถติดไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกแล้วนะครับติดทุกที่ละครับ นะอันนี้เดี๋ยวเราจะข้ามฟากไปนู่นเลยฮะไปฉลองกรุงนะครับ เอ่อเอาไปให้ ช่างดูหน่อยนะครับว่าอาการเป็นอย่างไรนะครับก็เป็นช่างที่คุ้นเคยกันนะครับเพื่อนๆก็ไปเรียกว่ามีปัญหาก็มาพบช่างนะฮะก็คือช่างโอ้เนี่ยนะฮะก็มีอะไรก็มาให้ช่างเขาช่วยดูนะครับเคยรีวิวให้เพื่อนๆเอ่อฟังไปทิ้งแล้วนะครับตัวอู่ของช่างโอ้นะครับอยู่ที่ฉลองกรุงนะนะครับ คนที่ใช้รถมาสด้านะครับ นะปัญหาก็คือจะเข้าอู่นอกที่ไหนดีนะครับที่เรียกว่ามั่นใจนะครับอู่มีเยอะนะฮะเพื่อนๆแต่อู่ที่ได้เขาเรียกว่าดูแลไม่ใช่เป็นอู่ที่เขาเรียกว่าอู่ พันธมิตรนะมีน้อยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอู่ที่โอ้โหนะครับแก้ปัญหาไม่จบแล้วก็ เขาเรียกว่าฟันนะครับหัวแหวะหัวแบนนะฮะนะค่าใช้จ่ายทุกวันนี้ก็ต้องประหยัดนะงานนั้นการเลือกอู่ต่างๆนะครับก็มีหลายหลายที่นะฮะแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องคอยดูข้อมูลในหลายช่องทางนะครับอ่ะเดี๋ยวเดินทางกันครับ อันนี้ถึงอู่โอแอนด์เฟนนะครับออโต้เซอร์วิสฉลองกรุงแล้วนะครับนะฮะก็เป็นอู่ที่เรียกว่าสภาพโดยรวมภายนอกก็อาจจะเป็นเหมือนเอ่อเป็นโกดังเก่านะครับแต่ก็เอามาทำการเอ่อเปิดเป็นอู่นะครับแต่โดยช่างเองก็มีความเชี่ยวชาญนะครับเป็นช่างของมาสด้านะครับเนี่ยฮะ นี่ครับ นะฮะ อันนี้เดี๋ยวก็จะมีรถที่เข้ามานะครับเคยรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับก็มีรถที่เข้ามา ให้ช่างเขาดูนะครับเป็นมาสด้าทั้งนั้นนะฮะนะฮะก็คือมาสด้าล้วนๆเลย นะครับเนี่ยฮะ นะครับนี่ เดี๋ยวจะเลี้ยวเอาไปให้ดูหน่อยนะครับ เอาไปให้ดูอาการนิดหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ ก็ถ้าถามว่าเป็นอู่ที่นั่นก็เป็นอีกหนึ่งอู่นะครับที่น่าจะ น่าจะเป็นที่ เขาเรียกว่ารู้จักกันนะครับในในกลุ่มของมาสด้านะเพื่อนๆนะครับถ้าไม่ใช่กลุ่มมาสด้าก็อาจจะไม่รู้จัก นะครับเดี๋ยวผมเอาเข้าขึ้นไปเลยอือ อู้ เนี่ยนะ นี่นี่นะฮะนี่คือภายใน ถ้าข้างนอกเสียงช่างเขาทำงานมันจะเสียงดังหน่อยก็เลยไม่ไม่ได้ไอ้นั่นนะครับเนี่ยครับ อันนี้คือรถที่กำลังรอคิวการซ่อมนะครับ คือเอาขึ้นเช็คช่วงล่างนะครับ นี่ครับอันนี้คือช่วงล่าง ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการโม้จนชิน by ChinZaap พบกัน อี พี หน้าวันนี้ขอตัวครับขอบคุณมากครับ